สวัสดีครับคุณทรงพลคุณณัฐคมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับผลการรับฟังความคิดเห็นระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในยุคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ ยี่สิบห้า มิถุนายนผลออกมาเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับผลออกมาก็เป็นที่น่าพึงพอใจมากครับปีนี้เนี่ยจริงๆเราก็หวั่นๆใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเนื่องจากโควิดระบาดกันมากมาย มากมายกันขนาดนี้เนี่ยการจะจัดประชุมเชิญคนมาเยอะๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน
ครับ
ซึ่งนะฮะเราก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบการรับฟังใหม่ซึ่งต้องเรียนนะครับว่าการรับฟังความเห็นทั่วไปเนี่ยเป็น เป็นมาตรการนะครับเป็นระบบที่ทางสปสช.นี่ดำเนินการเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เราเปิดปี สี่สิบห้า ปี สี่สิบหก เราก็เริ่มรับฟังความเห็นแล้ว ทุกๆปีเนี่ยการรับฟังความเห็นเราจะมีลักษณะกระจายกันไปยัง พื้นที่ต่างๆก่อนสปสช.เนี่ยแบ่งการทำงานออกเป็น สิบสาม เขตพื้นที่นะครับ
ครับ
เขตหนึ่งเชียงใหม่มีแปดจังหวัดก็จะไล่กันมาจนถึงเขตสิบสามกรุงเทพมหานครนะครับ เราก็จะรับฟังในพื้นที่เป็นกลุ่มย่อยๆบ้างจัดเป็นเวทีเล็กๆบ้างนะครับรับฟังความเห็น ทั่วไปในสาม ใน สามสี่ กลุ่มใหญ่ๆนะครับมีผู้รับบริการผู้ให้บริการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักวิชาการเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะมาใหญ่ที่กรุงเทพทุกๆปีการจัดที่กรุงเทพเป็นการจัดสรุปแต่ละปีจะมีคนเข้าเป็นพันคนเลยนะครับ นะ
อืม
ปีนี้เราจัดไม่ได้เป็นพันแน่ๆเราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบเป็นการรับฟังความเห็นออนไลน์นะครับผ่านทาง Facebook Live นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็ก็ได้รับความเห็นนะครับแล้วก็มีตัวแทนจากแต่ละพื้นที่เนี่ยมาสรุปความเห็น กันค่อนข้างจะคึกคักทีเดียวครับแล้วก็ได้ความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาระบบหลักประกันเป็นที่น่าพอใจมากครับ
อืมครับซึ่งการทำงานของสปสชในช่วงโควิด สิบเก้า นี้เป็นยังไงบ้างครับมีปัญหาอุปสรรคแล้วก็การดำเนินงานยังไงบ้างฮะ
เอ่อปีการตั้งแต่โควิดระบาดมา
ครับ
ก็เข้าเดือนที่สิบห้าแล้วเนี่ยนะครับเราก็เปลี่ยนรูปแบบการทำงาน เอ่อถ้าเราจะแยกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับถ้าเป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนในการดูแลเรื่องของการเข้าถึงบริการสุขภาพเนี่ย นะครับเรามีแต่เพิ่มนะฮะอันที่หนึ่งเนี่ยเราเพิ่มสิทธิประโยชน์นะครับเห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือว่าเมื่อมีโควิดมาเนี่ยเราก็มีการประกาศให้การรักษาและการคัดกรองโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์นะครับดังนั้นเมื่อแล้วก็ขยายนะครับ
ครับ
ให้กับคนไทยทุกคนด้วยในเรื่องของการคัดกรองนะครับเพราะถือเป็นหนึ่งในการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะครับอันนี้เราก็เพิ่มให้ถ้าคัดกรองแล้วมีผลเป็นบวกก็เข้าสู่กระบวนการรักษานะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนนะครับถ้าเป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพก็อยู่ในสิทธิประโยชน์นะครับจนกระทั่งมาถึงวัคซีนนะครับตอนตอนนี้เรากำลังรณรงค์ฉีดวัคซีนเนี่ยครับทางคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ได้เพิ่มเรื่องของการ จ่ายเงินชดเชยเบื้องต้นกรณีที่ได้รับความเสียหายจากการฉีดวัคซีนนะครับดังนั้นต้องบอกว่าหลังจากมีโควิด สิบเก้า มาเนี่ยงานเพิ่มขึ้นมีการขยายสิทธิประโยชน์ส่วนการทำงานข้างในเองของสำนักงานเองนี่ก็เราก็ work from home ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าทำงานกันไม่หยุดครับเพื่อจะทำให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงบริการครับ
ครับผมแล้วก็จะเห็นว่าหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในการดูแลคนไทยให้เกิดความมั่นคงทางสุขภาพในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายมาเป็นปัญหาอุปสรรคแต่อย่างใดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเราจะพยายามคือตอนนี้พี่น้องประชาชนก็ทุกข์ใจมากพอสมควรกับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปการดำเนินชีวิตที่ต้องเปลี่ยนไปนะครับดังนั้นถ้าเกิดเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยก็เต็มที่นะครับรัฐบาลก็ประกาศออกมาเลยให้จะให้ความดูแลแล้วก็ต้องเรียนเลยนะครับว่าในกรณีนี้เนี่ยรัฐบาลก็ได้จัดสรรงบประมาณเป็นกรณีพิเศษเลยในการดูแลประชาชนผ่านทางกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินับถึงตอนนี้ก็เป็นหมื่นล้านแล้วครับ
ครับ
ครับ อืมครับตอนนี้ก็ทำงานหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพราะเราต้องดูแลค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลรวมถึงประสานหาเตียงผู้ป่วยด้วยใช่ไหมครับตอนนี้สถานการณ์เรื่องเตียงเป็นยังไงฮะตึงตัวอยู่ไหมฮะ
เอ่อต้องเรียนว่าตอนนี้ตึงค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเร็วแล้วก็กว้างขวางนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะมีแผนสำรองไว้อยู่นะครับตอนนี้
ครับ
ครับ
ทางทั้งโรงพยาบาลเอกชนทั้งหลายที่ที่รับคนไข้ก็พยายามที่จะหาเตียงนะฮะไปดีลกับทางโรงแรมเพื่อจะทำเป็น hospitel เป็นโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลสนามเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะกระจายคนไข้ที่
อืม ครับ
ที่ไม่มีอาการหรือคนไข้สีเขียวเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลสนามเพื่อให้ โรงพยาบาลเนี่ยสามารถรับคนไข้สีเหลืองสีแดงได้มากขึ้นนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการขยายเตียงเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับผมเอ่อท่านครับในส่วนของโครงการที่ยกระดับบัตรทองนะครับแต่ละโครงการเนี่ยความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้โครงการเราจะมีสี่เรื่องนะครับเรื่องของการไปที่ไปปฐมภูมิที่ไหนก็ได้เรื่องของการ
ครับ
ไป ไปเป็นผู้ป่วยในไม่ต้องมีใบส่งตัวนะฮะการย้ายหน่วยบริการไม่ต้องรอสิบห้าวันแล้วก็เรื่องของมะเร็งเนี่ยทุกอย่างยังดำเนินการไปได้เพียงแต่ว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนอาจจะไม่ค่อยได้ยินข่าวเท่าไหร่เพราะว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยระบาด
อืม ครับ
นะฮะค่อนข้างมากแต่ว่าต้องเรียนว่าตอนนี้มีความก้าวหน้ามากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะครับที่เราบอกว่าทางกรมการแพทย์กับทางสปสช.เนี่ยจับมือกันนะครับผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งรายใหม่จะเข้าถึงบริการที่รวดเร็วขึ้นสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
ทำให้การรักษาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นอันนี้ยังยังดำเนินการต้องเรียนว่าทั้งสี่เรื่องที่เป็นการยกระดับยังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็มีความก้าวหน้าไปเป็นลำดับนะครับ
ครับ อืมครับผมแล้วในส่วนของเอ่อข้อสั่งการต่างๆที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เน้นย้ำนะครับไปถึงสปสชครับมีมีอะไรที่จะต้องปฏิบัติกันต่อแล้วก็จะต้องอ่าส่งข้อมูลดังกล่าวจากการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยไปสู่กระบวนการต่อไปบ้างครับ
ในการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยนะครับหัวใจสำคัญก็คือว่าเราต้องการที่จะให้
ครับ
ทุกภาคส่วนนะครับได้แสดงความเห็นว่าระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมีอะไรที่ควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง นะครับ
ครับ
หรือว่าอยากจะเพิ่มสิทธิประโยชน์ตรงไหนต้องเรียนว่าทุกๆความเห็นเนี่ยจะเข้าไปสู่คณะกรรมการในการในการจำแนกออกไปว่าความเห็นนั้นเนี่ยเป็นเป็นความเห็นเรื่องอะไรบ้างยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นความเห็นเรื่องของการเพิ่มสิทธิประโยชน์เราก็จะเข้าสู่คณะกรรมการพิจารณาในในส่วนต่างๆนะครับพิจารณา ความเป็นไปได้พิจารณางบประมาณพิจารณาความเหมาะสมนะครับแล้วก็จะประกาศออกเป็นสิทธิประโยชน์ นะครับซึ่งหลายอย่างมาจากความเห็นของพี่น้องประชาชนเช่นการเพิ่มยาต้านไวรัสให้กับผู้ป่วย
อืมครับ
เอช ไอ วี อันนี้เราก็เพิ่มในปีสี่แปดอันนี้ก็ได้มาจากการรับฟังความเห็น
อ๋อครับ
นะครับ การอะไรล่ะฮะการคัดกรองภาวะแทรกซ้อนโรคเบาหวานและความดันในปีปีห้าสี่ก็มาจากการรับฟังความเห็น นะครับ ทุกๆปีเนี่ยนะฮะเราก็จะมีการประกาศอย่างปีล่าสุดเนี่ยจะมีการประกาศเพิ่มสิทธิประโยชน์เรื่องของ ถุงทวารเทียมก็เพิ่มขึ้นในปีที่แล้วอันนี้ก็ได้มาจากการรับฟังความเห็นซึ่งแม้กระทั่งเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยนะฮะถุงทวารเทียมเนี่ยเราจะใช้กับผู้ป่วย
อืม
ผู้ป่วยที่ผ่าตัดลำไส้ออกไปนะฮะผ่าตัดลำไส้เรียบร้อยแล้วเนี่ยลำไส้จะสั้นไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้ตามปกติ
อืม
จำเป็นต้องอาศัยถุงทวารเทียมเนี่ยมามาติดทางหน้าท้องนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่องเล็กๆแต่ ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยกลุ่มนี้ดีขึ้นอย่างมากอันนี้เราก็เพิ่มให้เรียบร้อยแต่ว่า หลังจากที่ได้รับฟังความเห็นมาแล้วก็จะมีขั้นตอนนะครับเราก็จะเอามาสู่คณะกรรมการจำแนกเป็นกลุ่มต่างๆแล้วก็ถึงจะเอาเข้าสู่กรรมการที่เกี่ยวข้องนะฮะถ้ากรรมการพิจารณาแล้วว่าเป็นประโยชน์ในภาพกว้างนะครับก็จะบรรจุเข้าไปอยู่ในสิทธิประโยชน์แล้วก็จะประกาศนะฮะเมื่อถึงเวลาครับ
อืม
ครับนี่ก็คือเรื่องของโครงการยกระดับบัตรทองแล้วก็แนวทางในการพัฒนาบัตรทองในอนาคตนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของ สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ตอนนี้นะครับที่ใช้ในการประสานหาเตียงให้กับผู้ป่วยผู้ติดเชื้อตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ตอนนี้
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ก็ค่อนข้างตึงครับเพราะว่าตอนนี้
ครับ
อืม
พี่น้องประชาชนเนี่ยโทรมาถามเยอะมากเลยว่า
ครับ
เอ่อ ตอนนี้อาการเป็นอย่างนี้แล้วจะต้องเข้าเข้าไปรับการรักษาที่ไหนนะฮะแต่งั้นก่อนจะเข้าสู่การรักษาเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องจะต้องจำแนกผู้ป่วยก่อนอันที่หนึ่งนะต้องคัดกรองเบื้องต้นก่อนนะครับว่าอยู่ในอาการหรือว่าเอ่อหรือว่าผ่านการตรวจมาหรือยังผ่านการคัดกรองมาแล้วหรือยังหรือว่าถ้าผ่านการคัดกรองแล้วผลตรวจเป็นอย่างไรคือจะต้องมีการสอบถามกันก่อนนะครับตอนนี้เราก็เปิดคู่สายไป
อืม
หนึ่งพันหกร้อย คู่สายของสปสช.นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ทำงานติดต่อกันมานานครับล้ากันมากเราก็เปิดรับอาสาสมัครซึ่งตอนนี้ก็มีอาสาสมัครเข้ามาเข้ามาเป็นจิตอาสาเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็คุณพยาบาลคุณหมอคุณทันตแพทย์เภสัชเยอะแยะเข้ามาช่วยกันแต่
อืม ครับ
อืม
ตอนนี้เราก็ยังต้องการอาสาสมัครอีกจำนวนมากทีเดียวนะครับในการมาช่วยกันรับโทรศัพท์ นะครับ
ครับ
ก็อนุญาตประชาสัมพันธ์เลยก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่เป็นบุคลากรสุขภาพแล้วยังพอจะมีเวลาก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเป็น
ครับได้ครับ
จิตอาสาในการรับสายเพื่อใช้ในการ คัดกรองประชาชนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับถ้าสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามหมายเลข ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก นะครับ
ครับ
ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หรือถ้าจดไม่ทันนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะขึ้นที่แบนเนอร์เลยครับท่านสามารถยิง
ครับ
คิว อาร์ Code แล้วก็กรอกใบสมัครใน Google Form ได้เลยนะครับ
อืม ครับ ได้ทุกสาขาอาชีพเลยใช่ไหมครับ ไม่เฉพาะ
เอ่อ
ผู้ที่เกี่ยวข้องในระบบสาธารณสุขเท่านั้นใช่ไหมครับ
คือตอนนี้ภารกิจสำคัญนี้จะเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์เพื่อจะคัดกรองดังนั้นเราอยากจะได้บุคลากรสายสุขภาพก่อน
ครับ
ครับ
อ๋อครับอืม
นะ ฮะไม่ว่าจะเป็นแพทย์เภสัชทันตแพทย์นักเทคนิคการแพทย์เอ่อการแพทย์แผนไทยอะไรได้หมดนะครับ
อ่า ครับ
อืม
นักกายภาพบำบัดอะไรพวกนี้ด้วยได้ใช่ไหมฮะ
นะครับผม ได้เลยครับ
ครับที่ไม่มีภาระงานประจำหรือว่าเกษียณอายุราชการไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทันตแพทย์เภสัชพยาบาลนักเทคนิคการแพทย์นักกายภาพบำบัด
อืม ครับ อืม
ถ้าท่านใดเนี่ยมีจิตอาสา ก็พร้อมนะฮะที่
ครับผม
สปสช.ก็โทรมาได้ครับศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะครับเอาละครับท้ายนี้ท่านมีอะไรฝากเพิ่มเติมถึงผู้ฟังทางบ้านไหมครับ
เอ่อตอนนี้ขอให้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับในการดำรงชีวิตเราต้องไม่ประมาทนะครับแม้ว่าท่านจะฉีดวัคซีนไปแล้วก็ต้องระมัดระวังยังต้องป้องกันตัวเองใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆไม่เข้าไปในที่ที่คนเยอะๆนะครับดูแลตัวเองกันอีกสักพักหนึ่งครับเราจะได้ มีชีวิตปกติกันครับ
ครับวันนี้ขอบคุณทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ